สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาเจอ คนเล่น คนเล่นชื่อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โตเกียวครับ ที เอช เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะฮะ มาเจอคุณโตเกียว โอ้ขึ้นเสียงดังก่อน โอเค
คาหลอดใหญ่อยู่ตัวนิดเดียว
ฟอร์ดเรนเจอร์
มาเจอ มาเจอคุณโตเกียว
ปิกอัพมาเหรอ รถใครอ่ะ
เขา
ใครใครใช้อ่ะ
โตเกียวอยู่ไหนเนี่ย
หลับกันใช้ใช้ใช้เอาใช้
โตเกียวอยู่ไหน
เห็นไหม
นี่ คุณ คุณโตเกียวอยู่นี่
เนี่ยสั่งมาหา ที่ตลาด
คุยกับโตเกียวครับ
เป็นแพ็ค
คุณโตเกียว
หัวหน้าหัวหน้าสนใจไหมปลาลองปลา
เขาไม่รู้
ไม่พี่บอล ข้าวข้าว
อืม
มา
โอ้เพลงเก่ามาก
โอ้โห
พี่โตเกียว
ไปไหน ไปไหนมั่งเนี่ย ไปกระบี่แล้วใช่ไหม แล้วเลยไปเพชร
พี่โตเกียวเปิดเพลงเก่ามากเลย ทุ่ง ริมชายหาดบางแสน เป็นเพื่อนด้วย กลัวฟ้าร้อง ในเกม
โอ้ย อ้าวโมเดินไปไหนวะเดินกลับถูกไหม
อยู่เป็นเพื่อนเลยนะ กลัวฟ้าร้องในเกม
ไปกับมัน เบิร์นไม่เอาแล้ว เปิดแล้วข้าว
เอาไว้ที่ไหน
น้ำปลา
คือจะกินโจ๊กกินอะไร
เพลงเก่ามากเลย ลูกทุ่ง ยุคไหนเนี่ยผมยังไม่เกิดเลยนะ ผมเกิดปี สองห้าสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพลงเก่ามากเลย ผมเพิ่งเกิดนะเนี่ย เกิดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่โตเกียวเปิดเพลงเก่ามากเลย สงสัยเขาน่าจะอายุเยอะกว่าผมแล้วแหละนะ สี่สิบหรือสามสิบ นี่ไงได้แหละ ตรงนั้นเพื่อน ตรงนั้นเพื่อนฝรั่งครับ เพื่อนฝรั่ง อันนี้เพื่อนญี่ปุ่นนะ ชื่อโตเกียว พี่โตเกียว เพื่อนญี่ปุ่น พูดไทยได้ครับ เขาเป็นลูกครึ่งหรือไงนี่แหละ คนนั้นฝรั่งเลยครับ เห็นพูดอังกฤษอยู่กับ พี่โตเกียว มาเจอพี่โตเกียวในแมปหาดบางแสนนะ
ขึ้นมาเต้นนะ
เฮ้ย ติด เฮ้ย เฮ้ย
เต้นแล้ว
ติดล่ม ติดล่ม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฟังฟัง
คอรัสมีสูบเหรอวะ
ไม่เดินเต้น
ตายก่อนกู ตัวติดล่ม ไอสัตว์ ส้นตีนเหรอ อยู่ด้วย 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 ฝนตกอยู่ฟ้าผ่า
ข้าวแล้วไม่อร่อยหรอ อร่อย
อยู่เพื่อนด้วย แอดเลยครับ เอฟ ซี แอส ผมเลยครับ
อร่อยว่ะ
เสียงเขาสานกันปิดปิดปิด เสียงประสานกัน <coughs> ที่บ้านผมฝนก็ตกนะ ทั้งผูกทั้งถอนและ ไอ้ภูมิมา คนชื่อภูมิ
รู้เลยใช่ไหมเสียงเพลงเนี่ย
อืม ทั้งผูกทั้งถอน ทั้งถอนทั้งผูกครับ
เพลงของเขาใช่ไหม
อืม
เพลงประจำเขาใช่ไหม
อืมพี่โตเกียวเปิดครับ อ้าวปิดละ เปิดเพลงโบราณเพลงเก่าแยะ พี่โตเกียวเปิดเพลงมันๆหน่อยเดี๋ยวผมแจกให้
เทศกาล
เคยเปิดเพลงตองพักละไม้เปล่าเพลงเขาก็มันเหมือนกันนะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บน
ผมเปิดให้ฟัง
ดอกเยืองสามอ้อยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้น
ตอนเย็นละ
ไม้ใหญ่ไพรสูง
เพลงเก่าจังเลย
กิน เสียงซึงซอ ซอซอเสียงคู่กับ
เมื่อกี้เห็นมีคนเปิด stream เข้าวากี้แล้วก็ปิดไป อะไรของมึงวะ ไปหาไอ้ภูมิก่อน หาไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ เดี๋ยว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 คนนี้คนนี้อันเนี้ย ไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิแอดไอ้ภูมิไม่ได้วะ ไอ้ภูมิหายไปไหนไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ วันนี้
ไม่มีตาย
วันนี้รุ่นใหญ่มาเล่นเยอะเนี่ย กับพี่โต พี่โตเกียวแล้วก็เพื่อนพี่โตเกียวมาเล่นเยอะเนี่ยรุ่นใหญ่ ไม่ใช่เด็กธรรมดา ผู้ใหญ่ ก็เพื่อนผมเองนี่แหละโตพี่โตเกียวเพื่อนผมเองนี่แหละ ไอ้ภูมิอยู่ไหนวะอยู่ห้องน้ำหรือเปล่าหรืออยู่ในเซเว่นบางแสน หรือว่าอยู่ใน
มันเป็นสามองแก่เนี่ยนะ
หรือว่าอยู่ในห้องคาราโอเกะวะ ท้องฟ้าแจ่มใสดี ภูมิอยู่ไหน เอาจักรยานปั่นไปหาดิไอ้ภูมิออกจากแมปแล้วแหละ อ๋อยังยังยัง ไอ้ภูมิ เขาชื่อภูมิครับ ไอ้ภูมินั่นไงเจอตัวเขาแล้วไปแล้วไปหาพี่โตเกียวแล้ว พี่โตเกียวอยู่ชายหาดครับนั่งกินนั่งกินเฉาก๊วยอยู่ เฉาก๊วยกับ เบียร์ครับ เบียร์ผสมเฉาก๊วยชากังลาวฮะ โตเกียวชอบกินครับ เบียร์ของ แอล อี โอ วันนี้พี่โตเกียวว่างครับ <coughs> ว่างครับ กินขี้ เฮ้ยโต โตเกียวพูดอะไรเนี่ยสกปรกชิบหายเลย พูดเล่น พูดเล่นแบบนี้แบบนี้นะ
พูดจริงเหรอ
พูดเล่น พูดเล่นในสกปรกว่ะกูขำตายเลย
พูดหรือคุณตั้งพูด
เขาพูดครับพี่โตเกียว ไอ้ภูมิไอ้ภูมิมาหาพี่โตเกียวละ นี่มันเพลงแก้วน้องนางนี่แก้มน้องนางนี่ วันนี้วันนี้รุ่นใหญ่กับวันนี้รุ่นใหญ่ พี่โตเกียวแล้วก็ไอ้ภูมิ แล้วก็
เอ้าเขาเรียกเขาไอ้ยังไงอ่ะเป็นพี่เปล่า
แล้วก็เพื่อนฝรั่งนะเล่นเยอะ วันนี้มีใครด่าเลยนะในแบบบางแสนนะ ปกติจะมีคนด่านะ
ใครด่า เจ๊ก
คนนิสัยไม่ดี คนที่มันเป็นพวกเจ๊กนั่นแหละ ปกติจะมีคนด่านะ พอพี่โตเกียวเข้ามาหายหมดเลย สงสัยพี่โตเกียวเป็น เป็นตำรวจหรือจะทหารนี่แหละ ผมก็เป็นทหารนะ ใส่กางเกงทหารอยู่อ่ะ เป็นทหาร ตรงนี้เสื้อก็ หน้าใครก็ไม่รู้ครับ แล้วแต่ มีที่นั่งละ ที่นั่งปวด ยืนดูก็ได้ฮะ อัดคลิปสิบสามนาทีละ เปิดเสกโลโซนี่พี่โตเกียว เปิดวงกลาไหม เคยฟังวงกลาไหม เคยฟังของ เคยฟังเพลงของหนุ่มกลาไหม เธอเป็นแฟนฉันแล้ว ของวงกลา เคยเปิดเปล่า เคยเปิดเพลงของ วงกลาเปล่า เพลงชื่อว่าเธอเป็นแฟนฉันแล้วอ่ะ แฟนฉันแล้วอ่ะ ผมก็เพิ่งเคยฟังนะ เคยเปิดเปล่า เพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วอ่ะ วง ของ ไอ้หนุ่มวงกลา ขอนั่งหน่อยนะ มีงานเข้าตัว อ่าโตเกียวไปละ โอเคครับ กลับบ้านละ พี่โตเกียวไปละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บายครับ